สูตรนี้ Skin Softener ค่ะ เป็นครีมทาส้นเท้าและครีมทารักแร้ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าคุณผู้หญิงที่ชอบใช้แหนบดึงดึงดึงนะคะ หรือใช้ใบมีดโกนค่ะ ผิวบริเวณใต้วงแขนเนี่ยมันไม่เรียบเป็นตุ่มหนังไก่เนาะเป็นคลื่นๆนะคะ หรือมีสีหมองสีคล้ำค่ะ ใช้สูตรนี้ได้เลย ตัวนี้ 85 กรัมใช้ได้นานค่ะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นเนียนนุ่มมากขึ้นค่ะ และกลิ่นจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะตัวนี้เขามีทั้งกลีบกุหลาบแล้วก็วิตามิน B3 ค่ะ ดูแลสุขภาพผิวได้ดี ไม่ใช่เฉพาะใต้วงแขนนะคะ ขาหนีบของเราก็ใช้ได้ค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ครีมทาส้นเท้า ส้นเท้าแตกแห้งลอกหยาบกร้านนะคะ ผิวกระด้างต่างๆ แบบนี้สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย ซึ่งครีมทาส้นเท้าเนี่ยหน้าหนาวเนาะส้นเท้าแตกส้นเท้าแห้งค่ะ เท้าลอกเท้าหยาบเท้ากร้านนะคะ ทาทั่วส้นเท้าเลย ตาตุ่มข้อศอกหัวเข่าอันนี้สามารถใช้ได้ ซีรีส์นี้ 2 ตัวนี้ขายดีมากค่ะ เป็นของฝากของขวัญในช่วงของเทศกาลปีใหม่ก็ได้นะ รีบซื้อไว้ได้เลย เพราะตอนนี้โปร 11 11 ลดเยอะมากค่ะ